Om Shanti วันนี้วันที่ 11 เดือนเมษายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การละเล่นนี้นั้นถูกกำหนดไว้ ไม่มีแม้แต่ดวงวิญญาณเดียวสามารถที่จะได้รับการปลดปล่อยออกจากการละเล่นนี้ได้ ไม่มีใครสามารถได้รับการหลุดพ้นอันเป็นนิรันดร์ คำถามของเมอรีในวันนี้ พ่อผู้ชำระให้บริสุทธิ์ที่อยู่สูงสุดของที่สูงเป็นพระเจ้าที่ไร้เดียงสาอย่างไร คำตอบลูกๆลูกได้ให้ข้าวหนึ่งหยิบมือกับท่านและรับประสาทในการตอบแทนและนี่แหละทำไมพ่อจึงถูกเรียกว่าพระเจ้าที่ไร้เดียงสา ลูกลูกพูดว่าชิปบาเป็นลูกของฉันท่านนั้นเป็นลูกเช่นนั้นที่ท่านจะไม่เคยเอาสิ่งใดจากลูกๆแต่จะให้กับลูกๆตลอดเวลา ในหนทางของการกราบไหว้บูชาพวกเขาพูดว่าการกระทำอะไรก็ตามที่ใครแสดงเขาก็จะได้รับผลของสิ่งนั้น อย่างไรก็ตามสิ่งใดๆที่พวกเขาได้รับในหนทางของการกราบไหว้บูชานั้น สำหรับระยะเวลาชั่วคราว ในหนทางของความรู้แล้วลูกนั้นทำทุกสิ่งด้วยความเข้าใจและนี่แหละทำไมอะไรก็ตามที่ลูกได้รับเป็นไปตลอดเวลา สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกจงให้มันตราที่จะจัดระเบียบจิตใจให้กับทุกๆคนรับตีลักอาจาจักโดยการเพียรพยายามและศึกษาเล่าเรียน จงให้นิ้วมือของลูกที่จะขจัดภูเขาแห่งความทุกข์ จุดที่สองในยุคบรรจบพบกันให้เพียรพยายามที่จะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด แสดงการฝึกฝนในการจดจำพ่ออย่าได้สับสนโดยการพูดถึงโยคะ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกพิจารณาอุปสรรคในงานรับใช้ว่าเป็นขั้นบันไดสำหรับความก้าวหน้าในตัวเองของลูกและขณะเดียวกันเคลื่อนสูงขึ้น เป็นผู้ที่เป็นอิสระจากอุปสรรคและมาเป็น คนรับใช้ที่แท้จริง งานรับใช้นั้น คือวิธีสำหรับลูกๆที่จะสร้างชีวิตบรามินของลูกให้เป็นอิสระจากอุปสรรคตลอดเวลาและมันก็ยังอยู่ในงานรับใช้ที่ลูกนั้น จะมีข้อสอบของอุปสรรคมากขึ้น คนรับใช้ที่เป็นอิสระจากอุปสรรค จะได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง มันถูกกำหนดไว้ในละครสำหรับอุปสรรคที่จะมา มันจะมาแล้วมันก็จะมาเรื่อยๆ เพราะมันเป็นอุปสรรคและเป็นข้อสอบที่จะทำให้ลูกมีประสบการณ์ อย่าได้พิจารณา อุปสรรคว่าเป็นอุปสรรค แต่ให้ดูอุปสรรคเป็นวิธีสำหรับลูกที่จะสร้างความก้าวหน้า แล้วลูกก็จะมีประสบการณ์กับมันว่าเป็นขั้นบันไดของประสบการณ์ที่จะทำให้ลูกไต่สูงขึ้น คติพจน์ในวันนี้อย่าได้ มาเป็นรูปแบบของอุปสรรค แต่จงมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรค อัจฉะโอมชานติ